ส่วนของล้างจานมึงมันทำลายล้าง โซนเบิดเลย
รู้ว่าทำไมเขาไม่เข้ามาตัดกัน ไม่แต่หิน มึงซื้อใบมาพังเลย มันเป็นหินหมดเลย หินบล็อก อิฐบล็อก
อันนี้ทั้งในยังบ่ได้เข้าไปเก็บบักเขียบยังบ่ได้ เพราะว่าเอารอบนอกก่อน
สังกะสีอ่ะ ตรงนั้นมีแต่งู ที่เราเก็บไม้อะนะ
ได้ เขาสิได้บ่บักเขียบเนี่ย
ได้อยู่
อันนี้ต้นหยังเนี่ย
อันนั้นต้นลำไย
นี่ฉันถ่ายตรงนี้ บ้านยายโคตรสวยเลย ถ้ามาถ่ายรูปตรงหน้าเนี่ย นี่ งามอีหลีว่ะวิวหม่องเนี่ย หันหลังให้วิวบ้าน ถ่ายยายแดงเบิ่ง มันตัดฮอดใบกล้วย
อันนี้ก็หินทั้งนั้นเลย
แม่นบ่
แม่น
พาชม นี่ วิว นี่วิวสระมรกตที่ลงคลิปไปเมื่อวาน วิวสระมรกต สระมรกต วิวอั่งเปาพัน บักเขียบ โอ้ เข้าไปได้บ่ มีงูบ่ โอ้ บักเขียบคือหลายแท้ จักต้นเนี่ย ฉันไม่เคยเข้ามาดูเลย นี่ก็บักเขียบ เฮ้ย บักเขียบ ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน โอเค เก็บบักเขียบกันนะคะ